จัดใหญ่อลังการตื่นเต้นมาก วันนี้จะพาไปบุกงานประกาศรางวัล LINE MAN Wongnai User Choice 2024 ปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มตื่นเต้นมาก ที่สำคัญร้านอาหารดังๆ อร่อยๆเพียบ LINE MAN คัดมาให้แล้วเน้นๆ ทั้งร้านอาหารการันตีรางวัลทั้งนั้น อาหารที่มีในงานก็จะมีทั้งทองสมิธกะเพราเผ็ดม้า ข้าวมันไก่เจยี ชาไทยกะลัน ลุงอ้วนสีลมหมูปิ้งโบราณ จริงๆ ในงานมีเยอะกว่านี้นะ แต่ละร้านอร่อยจริง ๆ จ้า บอกเลยว่าแต่ละร้านที่ได้รางวัล LINE MAN Wongnai User Choice 2024 จะเห็นว่า LINE MAN เขาผลักดันร้านอาหารไทยหลายร้านเลยนะ มีทั้งร้านเล็กร้านน้อยที่เด็ดจริง ๆ มีตั้งแต่ร้านสตรีทฟู้ดเดลิเวอรี่ไปจนถึง fine dining เรียกว่าทุกระดับราคา และทุกพื้นที่ทั่วไทยเลยค่ะ ซึ่งคัดมาจากการรีวิวจริงของคนที่ไปกินจริง ๆ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของไทยเลยนะ ที่จะทำให้ร้านเด็ดต่างๆ เป็นที่รู้จักดียิ่งขึ้น ถือว่าเป็นกำลังใจให้คนในวงการร้านอาหาร ให้รักษามาตรฐานของร้านให้ดีและอร่อยต่อไป รวมถึงรางวัลที่เป็นความภาคภูมิใจให้กับร้านอาหารเด็ดประจำจังหวัดทั่วประเทศด้วย และร้านอร่อยการันตีรางวัล LINE MAN Wongnai User Choice 2024 ทั้งหมดมีถึง 600 ร้าน ฟิล์มสั่งมากินแล้วสั่งง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน LINE MAN ได้เลย ไม่ต้องไปรอคิว นั่งชิลๆรอที่บ้านแถมยังมีส่วนลดและโปรโมชั่นพิเศษเพียบ ร้านที่ได้รางวัลคือคัดเลือกมาอย่างเข้มข้น จากรีวิวคนไทย รวมถึงเรตติ้งในแอป LINE MAN และวงในด้วย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ารสชาติดี รีวิวดีแน่นอนค่ะ อร่อยสมมง